สวัสดีครับ ShowoffDuelist นะครับ ก็วันนี้จะทำคลิปสุดท้ายก่อนจะเปิดเทอมนะครับ เพราะว่าเปิดเทอมพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเกิดผมไม่ทำคลิปหลายวันก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าเรียนมันคงไม่มีเวลาทำครับพอเรียนเสร็จก็ไปซ้อมบอลซ้อมบอลเสร็จไปทำงานทำงานเสร็จกลับมาทำการบ้านนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าจะมีเวลาทำหรือเปล่านะ ก็มันคงจะเหนื่อยอะมาถึงก็คงจะนอนเลย ก็ผมอาจจะทำตอนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เห็นว่าที่ทำเยอะก็เตรียมทำเตรียมไว้เพราะว่าอาทิตย์หน้า แล้วก็ต่อต่อไปอาจจะทำน้อยกว่าปกติครับ อาจจะออกมาสักอาทิตย์สองสองคลิป หรือว่าแบบเต็มที่เลยก็สามคลิปต่ออาทิตย์นะฮะ ก็ ช่วงแต่เปิดเทอมใหม่ๆ อาจจะยังไม่มีอะไรการบ้านเยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะได้ทำแต่ผมก็บอกบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดไม่เห็นก็นั่นแหละ โอเค วันนี้จะมารีวิว Deadpool เลยครับ ได้มาแล้วนะครับ Deadpool ตัวสีแดงเป็น Greatest Comic Pack นะครับ มาคู่กับ Taskmaster นะครับ นี่นะครับ Taskmaster เดี๋ยวจะรีวิวทีหลังนะ โอเค ประวัติประวัติของ Deadpool ผมบอก ผมเคยบอกไปตอน X-Force Deadpool แล้วนะครับ ก็กลับไปดูกันได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกสั้นๆ ตอนนี้อีกรอบ ชื่อจริงๆก็คือ Wade Wilson นะครับ ก็คนสร้างเขาผมก็จำชื่อไม่ได้นะ กลับไปดูตอนก่อนได้ คนสร้างเขาสร้างขึ้นมาล้อเลียน Slade Wilson หรือว่า เอ่อ Deathstroke จาก ดี ซี นะครับ เขาเป็นตัวร้ายที่อยู่ในทีนไททันนะครับ ที่อยากได้โรบินมาเป็นลูกศิษย์นะครับ ก็ ดูได้นะครับ ก็ผมว่าคนเดียวกันแหละ แต่ว่าเขาอยากทำมาล้อเลียนก็เคยมาปะกันครั้งหนึ่งนะฮะ ผมไม่รู้เคยมาเจอกันแต่ว่าในจักรวาลไหน แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวแบบเดดพูลอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้คล้ายๆ เพราะว่าเดี๋ยวติดเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ ก็ชื่อเวดวิลสันนะครับ ตอนนั้นเขาเป็น cancer เขาก็เลยไปเข้าโครงการ Weapon X นะครับ เพื่อจะให้รักษา cancer Weapon X ตอนนั้นก็เป็นโครงการที่จะทำทำแบบ Healing Factor ของ Wolverine นะครับ ก็เขาก็อยากจะให้ Healing Factor ช่วยเขาให้หายจาก cancer พอทำ โครงการ Weapon X ออกมาแล้วก็หายครับหาย cancer แต่ตัวเป็นหนองเป็นตุ่มเละๆนะครับ ก็แล้วก็สติก็ฟั่นเฟืองไปด้วยบ้า ก็ พวกโครงพวกทำโครงการก็เลยส่งเขาไปอยู่แบบเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นความผิดพลาด แล้วก็ ตอนไปอยู่เรือนจำพวกนักโทษในนั้นก็พนันกันว่าถ้าใครตายก่อนก็จะชนะนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรเขาก็เลยไปเข้าโครงการเดดพูลอะไรนี่แหละ แล้วก็ไปตกหลุมรักเดดแล้วก็ เขาก็พยายามฆ่าตัวตายแต่เขามี healing factor ก็เลยไม่ตายนะ ตอนหนีออกมาก็จำชื่อตัวเองไม่ได้นะ ก็เลยไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง เขาก็ถามว่าชื่ออะไร ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าชื่อเวดวิลสันนะครับ เดดพูลก็เลยบอกว่างั้นขอชื่อละกันก็เลยยิงคนนั้นตาย ก็เลยได้ชื่อเวดวิลสันนะ ผมไม่แน่ใจนะอันเนี้ย เหมือนเคยได้ยินที่ไหนสักที่หนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ชื่อเวดวิลสันของมันเองอะมันเอาชื่อคนอื่นมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครบอกเหมือนกัน โอเคฮะ มาที่ตัว figure เลยนะ สวยมากฮะ ตัวนี้เป็นฮีโร่ตัวโปรดผมนะ ถ้าเกิดถามว่าฮีโร่ที่ชอบอันดับหนึ่งก็เนี่ยครับ เดดพูลคนนี้แหละ มากับ accessory เยอะมากนะครับ เอา accessory ให้ดูก่อนแล้วกัน มีคันตนะสองอันนะครับ ก็ทาด้วยสีเงินนะ อ่ะ ก็จับก็แน่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี pistol มาอันนึง นี่นะ ปกติดี แล้วก็มี dagger นะครับ คือเป็นเหมือนมีดกริดเล็กๆครับ นี่นะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็น repaint นะครับ ของ Wolverine Origin ที่ออกมาตอนปี สองพันเก้า แต่ว่าเปลี่ยนสายรัดนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนหัวนอกแล้วก็เปลี่ยนมือนอกนั้นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็แค่หัวมือแล้วก็สายรัดที่เปลี่ยน แล้วก็ paint paint ใหม่นะครับ ก็ repaint นะให้ดูหน้านะครับ ว่าเขาเปลี่ยนไปยังไงนี่นะ เออทีอย่างนี้มันโฟกัสนะครับ ทีโฮปไม่โฟกัส นี่ก็ดูหน้ากวนตีนนิดนึง แต่เราก็ไม่เห็นอยู่แล้ว ตอนหลังๆ ตรงหลังนี่จังงอยนะฮะ strap นี่ก็ไม่ติดกาวนะเขารัดเอาไว้ถ้าอยากถอดออกก็ถอดได้นะครับ แต่ผมยังไม่ถอดนะ แล้วก็นี่มันก็หลวมๆนะครับ เข็มขัดเขาก็ไม่ได้ติดกาวอะไรไว้ ตรงนี้ก็มี holster นะครับ เอาไว้ใส่ปืน แล้วก็มีสีเลอะตรงนี้ก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่แต่มันมี ก็ทำสวยครับก็เหมือนเดดพูลปกติเลย ก็คงแบบปั้นมาเป็นตัวแดงเลยแล้วก็สีดำมาทาประหยัดมากนะ Hasbro โอเคนิ้วนี่ ก็เน้นเป็นกวนตีนของเดดพูลนิดนึงนะฮะ มีนิ้วก้อยออกมา ก็ถือว่าทำได้เนียบดีนะฮะ มีนิ้วก้อยออกมา นิ้วผมไม่ได้ อีกข้างหนึ่งก็เอาไว้ถือดาบนะครับ คือสองข้างนี่จับจะเป็น grip มันจะดีมาก จะจับปืนจับอะไรได้หมดเลย แล้วผมว่าถ้าเกิดจับนานๆมันก็คงจะหลวมเองแหละ แล้วก็ articulation นะครับ โอ้หมุนได้สามร้อยหกสิบ ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะฮะ แขนหมุนได้สามร้อยหกสิบ เข้าออกได้นะครับ ศอกเข้าออกได้หมุนได้สามร้อยหกสิบ ผมบอกแล้วผมไม่ชอบ การที่ศอกหมุนได้ดูใครมันจะไปโพสศอกไปอยู่อีกด้านเห็นไหมฮะ มันเป็นไปไม่ได้ ทำมาทำไม แล้วก็มือหมุนได้สามร้อยหกสิบ ตัวหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ ขึ้นลงได้ไม่มีแอปอะไม่มีแอปครันช์ครับ แล้วตรงนี้เป็น ball joint ผมไม่ชอบ ball joint ดูฮะ ทำให้ความเหมือนจริงของ figure มันหายไปดูตรงต้นขาก็เป็นก้อนกลมๆ ก็ทำให้เข้าออกได้นะครับ ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ bicep ที่ตรงตาย แล้วก็ double joint นี้เท้าหมุนได้สามร้อยหกสิบนะฮะ แล้วก็ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าติดสายรัด ก็แค่นั้นครับ articulation ดูตรงเข็มขัดโอ้ยกล้องเขยาดูตรงเข็มขัดนะครับ ก็ถือว่าทำได้เนียนมากนะ ไม่มีสีเลอะอะไรเลย ชิมาเดดพูล ก็คงจะเป็นตัวโปรดของใครหลายคนนะครับ อืม แล้วก็มีตรงนี้มี holster เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ คือมันไม่เหมือนกับของ Wolverine Origin ตัวอื่น คือบางทีมันจะมีแบบเป็นที่ใส่ยาวลงมาเลย แต่อันนี้มันเป็นแค่ที่แบบล็อกสองอัน ผมชอบแบบนี้มากกว่า มันได้เห็นตัวดาบ นี่นะ ก็เท่ดี เท่ไปอีกแบบ แล้วก็ตรงสายรัดข้างหลังนี่นะฮะ จะเห็นว่ามี holster อีกอันเอาไว้ใส่ dagger เดี๋ยวใส่ดูนี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มี holster อีกอันนึงนะครับ เอาไว้ใส่ปืนที่ให้มา โอ้ย ปืนหล่น เอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน เจอแล้วครับ นี่นะฮะ ก็ใส่เข้าไป นี่ ครบเครื่องเรื่องเดดพูลฮะ เป็นไง อย่างเท่ จริงๆผมว่าเอาปืนอะไรของตัวอื่นมาก็คงได้นะครับ ไอ้ปืนที่ผมเคยรีวิวไปหลายๆอันน่ะ เดดพูลถือได้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกับเดดพูลของ X-Force ที่เคยรีวิวไปนะ นี่ครับ เดดพูลสีดำก็สูงกว่านิดนึงนะ เห็นไหมครับว่าเท้าช่วงล่างนี่เหมือนกันเลยช่วงขาเห็นไหมฮะ ช่วงขาอะไรนี่เหมือนกันหมดเลยนี่ แล้วก็ช่วงตัวก็จะเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนเข็มขัดกับสายรัด อันนี้เป็นเดดพูลทันสมัยนะครับ ดูตรงนี้จะเห็นว่าต่างกันเดี๋ยวดูใกล้ๆก็ได้ นี่ครับ ลายเดดพูลต่างกันสายรัดต่างกันหน้าต่างกันนะครับ แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า แต่ว่าหน้าอย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกัน แล้วก็มือนี่เห็นไหมฮะว่าไม่มีนิ้วก้อยออกมาของ X-Force นี่จะไม่มี แล้วก็ถ้าดูข้างหลังนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ที่ใส่ปอกปอกดาบนี่มันจะแบบใหญ่ลงมาเป็นอันเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ได้เล็ก ก็สวยสวยทั้งคู่แหละครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ Marvel Legends จะมีเป็น Hasbro เอากลับมาทำใหม่นะครับ Marvel Legends มี wave wave ที่สามนี่ก็จะมี Deadpool ออกมานะครับ คือเป็นออกมาเป็นแนว X-Force อย่างนี้ แต่ว่ามี Variant ก็คือออกมาสองตัวเป็น Deadpool สีแดงก็ออกมาสองตัวคือเป็นสีเทากับสีแดงแล้วแต่ว่าใครจะไปเจอสีอะไรนะครับ แต่ผมที่ผมอยากได้ก็คือสีแดง ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะออกมันจะเคยออกมากับ X-Force Warpath แล้วนะครับ เป็นแพ็คคู่อะถ้าใครรู้ว่ามันเหมือนกันเป็น repaint หรือเปล่า ไอตัวสีแดงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับ Final Score ของ Deadpool นะฮะ ตัวโปรดผมให้ห้าเต็มห้าเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรชอบอะมีปัญหาไหม ชอบ character ฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก็แนวเดียวกับไอ้นี่เลยนะ ผมว่า paint เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ตัวนี้ถือ pistol แบบไอ้นี่หนักนะครับ หนักนะครับ มีเงินครับ โอเคนะฮะ ถ้าใครเป็นแฟน X-Men ใครเป็นแฟน X-Force ใครเป็นแฟน Deadpool ใครอ่านไอ้อันใหม่อะชื่ออะไรนะ Deadpool Kill the Marvel Universe นะครับ เขาเพิ่งตัวล่าสุดที่ฆ่าไปก็คือ Punisher นะครับ ผมแอบไปเนียนอ่านที่ร้านการ์ตูนนะฮะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ใครเป็นแฟนอะไรทั้งหมด ใครเป็นแฟน Marvel Universe แพ็คนี้หายากมากนะครับ ผมจะขอบอก ผมไปหาตั้งยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ กว่าจะเจอนะฮะ ก็ซื้อเลยนะครับ ถ้าใครเจอไม่ต้องไปลังเลอะไร แพ็คเนี้ยซื้อแน่นอนครับ เพราะได้ทั้ง Taskmaster แล้วก็ได้ทั้ง Deadpool ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็อยากจะทำคลิปนี้ให้มันดีที่สุดนะ เพราะว่าหลังจากนี้คงจะทำคลิปน้อยลงกว่าเดิมแล้ว แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ไม่ต้องกด dislike นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์แชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครดู แล้วก็ในเพจ We Love Action Figure ครับ กดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับ ก็ให้แอดมินคนอื่นเขาลงแทน เพราะที่ผ่านมาทั้งหมดผมก็ลงอยู่คนเดียวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ให้เขาทำงานมาก เพราะผมจะไม่อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ